สวัสดีครับ ช่องปุ๊กกี้และดิบดีนะครับ วันนี้ ปุ๊กกี้มารีวิวแทนรถเฟียสนะครับ ช่วงนี้รถเฟียสเรียนหนัก ลูกเรียนพ่อรีวิวนะครับ วันนี้จะพามา ชมเจ้าตัวน้อยนะครับมิราจ เอ็ม วาย สองศูนย์หนึ่งเก้า เป็นตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับ ล้อกระทะ มีฝาครอบปิดให้นะครับ ราคาตอนนั้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน ตอนนี้ส่วนลดพิเศษแล้วก็ของแถมโปรโมชั่นค่อนข้างมากมาย นะครับ ใครจะซื้อ ช่วงนี้ผมว่าโปรดีนะครับสำหรับ ตระกูลมิตซูบิชิ นะฮะ หรือค่าย วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ สองปีเต็ม ของ เจ้าตัวเล็กของบ้านนะครับมิตซูบิชิมิราจ ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนอื่นๆเฮียเฟียสเขารีวิวไปแล้วนะครับ ก็ คงไม่พร่ำพรรณนามาก เริ่มจากด้านท้ายนะครับ พร้อมให้รีวิวเลย มีไฟส่องสว่างนะครับ คู่แข่งไม่มีนะฮะ บางรุ่น เบาะหลังพับได้ หกสี่สิบ หกสิบสี่สิบ ดึงจากสลักสองข้างนะครับ ข้างนี้สี่สิบ ข้างนี้หกสิบนะฮะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกล่องเก็บของยกออกได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการ ซึ่งข้างใต้ก็จะเป็นพลาสติก ผมจะใส่พวก ไม้ขนไก่แล้วพวกอุปกรณ์ Emergency นะฮะ เผื่อเวลารถยางแบน หรือเกิด อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายสะท้อนแสง ตรงนี้ซื้อมานะครับ ไม่ได้แถม นะครับ กล่องตัวนี้ยกออกได้ ถ้ายกออกความลึกก็จะลึกลงไปอีกประมาณหนึ่งฝ่ามือครึ่งนะครับ ถือเป็นการ เพิ่มเติมความจุของห้องเก็บของได้ดีนะฮะ รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้ากระจกหลัง ในบางรุ่น ไล่ฝ้าจะมาพร้อมเสาอากาศที่ฝังในกระจก ซึ่งเทคโนโลยีนี้มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ สอง ที่ผมจำไม่ผิด แต่เสาอากาศก็จะฝังในกระจกหน้านะครับ รถยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็มีแล้วนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้น นะฮะ ไฟเบรกตัวที่สามมีอยู่แล้วครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ รวมถึงตรงนี้ไฮไลท์ ไว้ค่อยลองให้ชม เบรกฉุกเฉินนะครับจนรถหยุดนะฮะ ไฟจะกระพริบ ไฟเลี้ยวจะกระพริบฉุกเฉินนะครับเพื่อให้รถตามหลัง สังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ถือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยที่ เจ้ามิราจมีมาให้นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ของเดิมรุ่นก่อน Minor Change ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว หลอดไส้นะฮะ ตรงนี้เขาก็มาแปะไว้ ตอนแรกก็ไม่ชอบตอนหลังดูไปดูมาก็ ออกแนว วี ไอ พี เล็กๆนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับก็ โคมไฟก็เป็นฮาโลเจนหลอดไส้ธรรมดาแต่มีไฟหรี่มาให้นะฮะ บางรุ่นไม่มีนะครับไฟหรี่เพราะถือว่ามีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วตรงนี้ขอชมนะครับ ท่านจะได้ทั้งไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ ส่วนหลอดไฟเลี้ยวเป็นไส้นะครับสีส้ม ชัดเจนนะครับ วันนี้มาถ่ายก็คือลมแรงหน่อยนะครับก็คือดาดฟ้าของสถานที่แห่งหนึ่ง ย่านภาษีเจริญนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับหม้อแบตเตอรี่ สองปีเต็ม เพิ่งเข้าศูนย์มานะครับเช็ค ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งไม่เยอะนะครับสองปี วิ่งไป สองหมื่นสองพันสามร้อย โลนะครับ ดูแลดูแลอะไรบ้างนะครับในห้องเครื่องนะ ก่อนอื่น ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับถ้ามีไฟโชว์ ให้สันนิษฐานไว้ว่า แจ็คตรงนี้สกปรกนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกนะครับตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนทุก สี่หมื่น โลนะครับ จะมีสวิตช์เตือนน้ำมันเบรกพร่องนะครับ นี่ก็เป็นก้านวัด น้ำมันเครื่องเหมือนกับทุกรุ่นครับมิซูผมไม่ชอบเลยตรงนี้ แม้แต่ปาเจโร่สปอร์ตก็ใช้ตัวเดียวกัน นะฮะ ยางแท่นเครื่องไฮดรอลิกมีตัวเดียวนะครับนอกนั้นเป็นยางแท่นเครื่องธรรมดา อีกจุดหนึ่งนะครับของแถม ใช้ไปสักหมื่นโลนะดังแล้ว เวลาเครื่องกระพือ เพราะสามสูบเขากระพืออย่างกับเจ้าเข้าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่สำหรับผมไม่ใช่สิ่งที่น่ารำคาญนะฮะ เป็นสิ่งที่เตือนว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นระบบกรองอากาศนะครับอันนี้ก็ให้ ให้เป่าทุกๆสองเดือนนะครับไม่ต้องระบุระยะกิโลเพราะว่าบ้านเราฝุ่นเยอะนะครับ หนึ่ง ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงทางอ้อม สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สอง รถวิ่งดีขึ้นนะครับ มันจะล้อกับลมยาง ลมยางนี่ก็คือผมเติมเติมตามสเปค ก็คือ สามสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ทุกทั้งสี่ล้อนะฮะ บางครั้งอาจไปสามสิบหกเลย เพราะล้อมันเล็กครับ อัดเข้าไปครับ ไม่กระเด้งกระดอนครับ เพราะถ้าลมอ่อนกว่านี้รถจะวิ่งไม่ออก แล้วจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงหน้ายางมันจะดูเหมือนยางแบนนะฮะ เหมือนยางรั่ว แล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับไมเวกนะครับสามสูบ หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับ ท่อไอดี อยู่ด้านหน้านะครับท่อไอเสียอยู่ด้านหลัง ก็เทคโนโลยีนี้จริงๆแล้วก็มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ประโยสี่ศูนย์ห้านะครับ ทำไมถึงต้องเอาท่อ ไอ ดี มาไว้ด้านหน้านะครับบางรายวิศวกรก็บอกป้องกันเสียงซื้อที่มันดังเข้าเข้าห้องโดยสาร ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่ามันเป็นการระบายไอเสียที่ค่อนข้างจะถูกต้องทางกายภาพนะครับเพราะว่ารับอากาศเย็นเข้ามาทางนี้ เข้ามาทางท่อ ไอ ดี แล้วก็ปล่อยทิ้งไปทางท่อไอเสีย รวมถึงระยะของท่อไอเสีย มันก็จะสั้นลงไม่ต้องไปอ้อมใต้แคลงเครื่องทำให้แคลงเครื่องร้อนอีกสำหรับความคิดส่วนตัวผมครับ จุดที่ต้องดูแลนะครับหม้อแบตเดิมๆจากโรงงานก็คือน้ำกลั่นผมจะดูทุกหนึ่งเดือนนะครับ เติมไม่ต้องล้นเพราะถ้าล้นแล้วจะเป็นคราบขาวเป็นขี้เกลือให้ใช้น้ำอุ่น มาราดแล้วก็ใช้แปรงขัดล้อรถถูมันก็จะออกนะครับจระบีทาหน่อย ตรงขั้วแบตทั้งบวกและลบนะครับ ส่วนนี้ น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับคูลแลนต์สำคัญมาก เพราะว่านักวิจัยจากแคนาดากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถเสีย มาจากระบบระบายความร้อนที่ขาดการดูแลที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้น้ำยาหม้อน้ำผมแนะนำนะครับ หกหมื่นโลเปลี่ยนครับ ไม่ต้องรอถึง แปดหมื่นหรือแสนนะฮะ ส่วนน้ำมันเกียร์นี่ผมเปลี่ยนทุก สองหมื่น นะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนไปตอน สองหมื่น โลเป๊ะ นะครับ หนึ่งมันถนอมเกียร์แล้วสองราคามันไม่ได้แพงนะครับ แลกกับ เกียร์ ซี วี ที ระบบสายพานเหล็ก ซึ่ง ค่อนข้างมีความร้อนสูงนะครับ จากการทำงานและจากการดีไซน์ที่ทำให้อัตราทดรอบต่ำเพราะมีถึงเจ็ด speed นะครับ มันคล้ายๆ นึกถึงเสือหมอบนะครับจักรยานเสือหมอบที่มีเฟืองใหญ่เฟืองเล็กนะฮะ ทำงานคล้ายๆกันนะครับ โอเค ตอนนี้ คันนี้นะครับไม่ได้ขาย เพราะยังผ่อนไม่หมด ภายใน นะครับ ชอบมากครับ Piano Black แต่ก็มีขนแมวแถมมานะครับเพราะว่าเช็ดบ่อย กระจกไฟฟ้าออโต้ด้านคนขับข้างเดียวนะครับทั้งขึ้นและลง ที่ชอบตรงนี้ก็คือ มีสวิตช์ central lock แล้วแต่ตอนนี้ทำไมไม่ล็อกล่ะ เพราะผมมีกุญแจคาอยู่ เป็นกุญแจสำรอง ตรงนี้นะครับ สวิตช์ปรับกระจก มองข้างนะครับ พับได้ อันนี้ traction control นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เคยลองแล้วนะครับ ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่อย่าประมาทนะครับ เบาะคนขับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับได้ดีด้วย ผมว่าได้ดีกว่าอันติที่ผมใช้ประจำอีกนะครับ รวมถึงตรงนี้สำคัญมากครับสำหรับผม ที่ปรับระดับเข็มขัดนิรภัยนะฮะคู่หน้า มีมาให้นะครับ บางรุ่นไม่มีครับ แล้วก็รวมถึงหมอนรองศีรษะทั้งห้าที่นั่ง สามารถยกขึ้นลงได้นะครับ ปรับระดับได้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่มิซูให้ ถึงแม้ไม่ใช่รุ่นท็อป กระจกส่องหน้าพร้อมที่เสียบบัตร มีทั้งสองข้างนะครับ รวมถึงไฟดวงจิ๋วอันนี้ก็พอได้ มีการ delay ด้วยนะครับ อันนี้นะครับมีสองข้างนะครับ มือจับมีสามจุด แต่ตรงนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครขับทางไกลบ่อยๆแบบผมนี่ ไปติดที่ศูนย์เลยครับ ไม่เกินหกร้อยบาทรวมแวตแล้ว ติดตั้งให้ด้วย ช่วยได้เยอะครับ ไว้โหนนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ควบคุมการโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธครับ แล้วก็รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็หน้าปัดเรืองแสงนะฮะ มีเสียงเตือน เวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ ช่องแอร์ทรงกลมแบบสปอร์ต push start ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะอยู่ตรงนี้ ผมไม่ชอบ จุดไว้เยอะแยะไม่ไว้นะ มาไว้ตรงนี้ ผมว่ามันลำบากในการกดนะครับ สวิตช์ไฟ hazard นะครับ จุดแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือสวิตช์ไฟ hazard สำหรับรถที่เวลาเบรกฉุกเฉินแล้วไฟ hazard ฉุกเฉิน ไฟขอโทษครับ ไฟ hazard ทำงานฉุกเฉินเนี่ยสวิตช์มันจะเป็นกดแล้วมันไม่บุ๋มกดแล้วมันจะอย่างเงี้ยนะอันนี้คือคือมีมีระบบ Emergency เวลาเบรกกระทันหันและไฟฉุกเฉินทำงานนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอสัมผัสมีมาให้ โดยรวมก็เป็นระบบ Air Manual ที่ก็เย็นใช้ได้นะครับ เสียดายตรงนี้นะครับ น่าจะทำสวิตช์ เอ ซี มาให้หน่อย เหมือนนิสสันมาร์ชนะครับ ไม่มี แต่ก็แลกมาด้วย ออปชันต่างๆ เช่น Piano Black นะครับ แล้วก็รวมถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รวมถึงหน้าจอนะครับ ซึ่งบอกรายละเอียดค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้ติดเองนะครับ อันนี้เป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ วางสมุดแบงค์ไว้ฝากเงินให้ลูก เก๊เก็บของชอบครับลึกมากนะครับ ช่องใส่ของค่อนข้างเยอะครับกระจุกกระจิกตรงนี้ก็ชอบ เกียร์ก็เป็นแบบซ้อร่องขั้นบันไดนะครับ แล้วก็รวมถึงมีช่องเก็บของตรง หัวเข่า อันนี้ก็เก็บของได้เยอะเลย ตรงนี้ ตรงนี้ดีครับ แต่ตรงนี้ลุกชี้ไปหน่อยนะฮะ ที่เปิดฝาถังน่าจะเป็น มีสติกเกอร์ แปะไว้เป็นสีสันหน่อยนะครับ ดูมันทะมึนไปหน่อย นะครับส่วนหน้าปัดนะครับก็ อันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเตือนนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ Check Engine นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ เอ่อเมื่อกี้วิ่งมาวันนี้วิ่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ค่อนข้าง real time เลยครับ average อันนี้วิ่งได้อีก สี่ร้อยแปดสิบ โลนะครับ สิบห้าจุดสอง กิโลลิตรไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าวันนี้เจอรถติด ค่อนข้างเยอะแล้วก็จอด ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะครับ แต่ถ้าวิ่งทางไกล ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเห็นเห็นขนมครับ ถึงแม้จะนั่งสี่คน นะฮะอันนี้เป็นระยะทาง แปดพันเจ็ดร้อย กิโลถึงจะเข้าศูนย์คืออีกหกเดือนข้างหน้านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีไว้ค่อยลองให้ดูตรงนี้นะครับ ไฟประตูนะครับไม่ธรรมดา เมื่อ ท่านวิ่งไปแล้ว และประตูปิดไม่สนิท ไฟประตูจะไม่ดับ จะมาพร้อมสัญญาณเตือนด้วยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับอีโคคาร์ รวมถึง ก้านสวิตช์ ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าท่านดับเครื่องยนต์แล้ว ท่านสามารถใช้ระบบ Follow Me Home นะครับก็คือดิฟไฟสูง ค้างไว้ ไฟต่ำ จะติดอยู่ประมาณ สามสิบ วินาที เหมือนกับส่งท่านเข้าบ้านโดยปลอดภัยและโดยสวัสดิภาพนะครับอันนี้คือระบบ Follow Me Home ซึ่งมีมาในซาบปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับเกือบทุกรุ่น อันนี้ก็จำเป็นแล้วก็ดีมากชอบ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝนเคยลองให้ดูแล้วคลิปที่ผ่านมาปีที่แล้วช่วงออกรถนะครับปัดน้ำฝนตัวนี้ที่ชอบก็คือ มันเป็นปัดน้ำฝนอัจฉริยะจริงๆ คือ ตำแหน่ง เห็นไหมครับ ตำแหน่ง slow เนี่ย มันก็จะปัดแผบนะครับ ถ้าท่านกดลงมาหนึ่งแท็ก นะครับ ปัดแผบแต่ถ้าท่านเลื่อนมาหนึ่งแก๊ก มันจะปัดต่อเนื่องณความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเลื่อนมาอีกหนึ่งแก๊ก มันจะปัด ที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเร็วสุดเลยนะครับ หมายถึงปัดแผบ สองวินาทีครั้ง พอท่านวิ่งความเร็วประมาณ หกสิบ มันจะทำงานปัดต่อเนื่องให้ทันทีครับ ตรงนี้ชอบมากครับ หน้าฝนนี่ผมรอมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่า ยกนิ้วให้เลยนะฮะสำหรับรถ ค่ายมิตซูนะครับ ทั้งแอทลาและมิราจมีมาให้ทุกรุ่นนะครับ ระบบนี้ จริงๆแล้วระบบนี้มีมาตั้งแต่มิตซูกาและรอยัลนะฮะ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งเป็นปัดน้ำฝน ปัดตามความเร็ว นะครับ ปัดตามความเร็วแปรผัน ของ ผู้ขับขี่ครับ โอเคคลิปนี้ผมคงไม่ยาวมากนะฮะ เอาที่จำเป็นนะครับ เอ่อ ที่นั่งด้านหลังก็นั่งห้าคนได้ครับ สี่คนสบายครับ confirm เสียอย่างเดียวไม่มีช่องใส่ของข้างประตูนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ปรับเบาะนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ พื้นที่เหลือครับ นะครับ ไม่ต้องลองอะไรมาก ตรงนี้แขวนของได้นะครับ น้ำหนักไม่เกิน ห้ากิโล โทษครับ ไม่เกิน สามกิโลครับ กล้วยทอด ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นลับบี้ ได้หมด มีสองฝั่งให้ คู่แข่งไม่มีนะครับ จุดนี้ เห็นไหมครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ห้า ตำแหน่ง ล้างกลับ รวมถึง หมอนอิงศีรษะ ปรับระดับได้ทั้ง ห้า ตำแหน่งนะฮะ ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลย นะฮะ ก็วันนี้ รีวิว ในส่วนที่ จากการใช้งานจริงนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage รถ สอง ปีเต็มวิ่งไป สองหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับ เอ่อความเร็วสูงสุดผมเคยทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ใช้ระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ต้องเป็นทางที่โล่งและโปร่งนะครับ อันนี้ไม่แนะนำแค่แชร์มาเป็นความรู้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองอัตราสิ้นเปลืองผมเคยทำได้สูงสุด เติม อี ยี่สิบ นะครับ ไปพะเยา ขับอยู่ที่ความเร็ว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ตามหน้าปัด ความเร็วจริงประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเข็มไมล์เพี้ยนน้อยนะครับ เพี้ยนน้อยกว่า รถญี่ปุ่นหลายๆรุ่นนะครับ ก็ทำได้อยู่ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ ช่วงนั้นน้ำมันมัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ ตกกิโลละ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ข้อเสียอย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับผมไม่ใช่ข้อเสียเป็นเรื่องปกติของรถ ทุกรุ่น ที่จะมีทั้งดีและเสียนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บเสียงมีคนพูดกันเยอะว่า มิตซูบิชิเก็บเสียงเก็บเสียงไม่ดีนะฮะก็ ผมว่ามันก็ตามราคาครับ ฟังเพลงรู้เรื่อง ก็พอแล้วครับ เครื่องเสียงเดิมๆนะฮะก็เก็บเสียงผมว่าใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ ระบบเบรกเอาอยู่ครับถึงแม้จะเป็นยางหนังกระติกนะครับ ช่วงล่าง ก็เอาอยู่ครับ ขอให้ท่านรู้ ประสิทธิภาพของรถนะครับใช้รถให้เป็นนะครับ วิ่งได้กับวิ่งเร็วมันต่างกันครับ นะครับ ส่วนอื่นก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่ความชอบ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ